พ่อของน้องเม่นครับ ชื่อเล่นชื่อเม่นชื่อจริงไอ้กิตตินันท์ราชเนตร
ที่เป็นคนขับรถนี่ล่ะ
ครับ
ลูกนี่ทำงานอยู่เทศบาลนี่นะครับ
ครับ
อยู่ตำแหน่งเหรอครับ
ผมขับรถครับ
ล่ะไปขับรถแล้วขับรถกู้ภัยตัวเนาะช่วยกันล่ะ
ครับ
ตอนนี้ศพเอาไว้บ้านนี้
ครับ
แล้วจะเผาไม่ได้นะครับ
วันที่สิบแปดครับ
ครับ รู้สึกว่าอันลูกนี่ได้ทำหน้าที่ดีก็ที่ว่าได้เป็นเจ้าหน้าที่ว่าได้ไปช่วยเหลือคนเนี่ยครับมีความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็ อย่างแรกก็เสียใจอย่างสุดซึ่งแจ้งยังก็ คือว่าลูกทำดีแล้วไปดีแล้ว ทำบุญทำคุณกับ เจ้าบ้านมากันนักเหมือนกัน แต่ ชีวิตมันมามันทำบุญมาได้หมดอีผมก็ทำใจได้
ครับเมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกานะครับ ทางศูนย์ ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของฝ่ายป้องกันรักษาความสงบ ได้รับแจ้งทางวันสิบสามนะครับทางโทรศัพท์ว่า มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ถูกอาวุธปืนนะครับยิงนะฮะในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลบ้านถ้ำ ในส่วนของฝ่ายป้องกันรักษาความสงบก็จัดในส่วนของเจ้าที่เทศกิจแล้วก็ เจ้าที่กู้ชีพกู้ภัยเข้าตรวจสอบนะครับ ขณะเข้าตรวจสอบตรวจสอบพบผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะครับเป็นชายนะครับถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดนะฮะเข้าที่บริเวณต้นขาและชายโครงนะครับ เจ้าที่ งานกู้ชีพกู้ภัยของเทศบาลก็ได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับในที่เกิดเหตุและนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บ นำส่งโรงพยาบาลดอกคำใต้นะครับแต่ระหว่าง นำผู้บาดเจ็บ นำส่งโรงพยาบาลดอกคำใต้นะครับ ผมก็ได้รับทราบนะครับจากผู้ใต้บัญชาทางศูนย์วิทยุแจ้งว่า ในส่วนของรถ แอมบูแลนซ์ของเราเนี่ยได้รับ ประสบอุบัติเหตุนะครับในระหว่างนำส่งผู้ได้รับบาดเจ็บไปยังสถานพยาบาลนะครับ
ส่วน
ในส่วนของอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ มีผู้ใต้บัญชาผม สูญเสียชีวิตสองนายนะครับเป็นพนักงานขับรถหนึ่งนายแล้วก็มีพนักงานประจำรถหนึ่งนายนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ อีกหนึ่งนายนะครับซึ่งครับผมผู้เสียชีวิตพนักงานขับรถชื่อนายกิตินันท์ราชเนตรนะครับ แล้วก็ พนักงานประจำรถ น้องน้องน้อง น้องเกมนะครับน้องเกมนะฮะแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บอีกคนนึงก็ น้องแม็กนะครับซึ่งเป็นพนักงานประจำรถอีกคันหนึ่งที่ที่ขึ้นอาสาขึ้นไปช่วยนะครับ
ในส่วนการช่วยเหลือนะครับ
ในส่วนของการช่วยเหลือในส่วนของทางเทศบาลก็ ก็มีงบประมาณส่วนหนึ่งที่ที่ช่วยเหลือขั้นต้นอยู่นะครับแล้วก็ ในส่วนของประกันภัยรถที่ที่ทางเทศบาลได้ดำเนินการประกันภัยให้นะครับ เดี๋ยวถ้าตัวแทนประกันมาก็ก็คงจะรับทราบว่า อาจจะมีงบประมาณ ได้เท่าไหร่นะครับ